นะครับผมใส่ไปหางถอยมาแล้วกับว่าเบรกเอาหางถอยอีก หางเสียบอีกเอาเสียบลงมาอีกอ่ะถอยเบรกเสียบแล้วเบรกเอาขวางได้โอ้โหลีลานะครับ อันคือลูกเจ้าพ่อเมืองแสนนะครับพี่เลี้ยงสตต่อสายไฟนะครับ
ทีมงานของลูกเจ้าพ่อเมืองแสน
มันนี้หลอดอยู่งานประเพณีบ้านดงมันนะครับ
ครับข้อมูล
นี่ครับ
หวานผู้ให้การสนับสนุนนะครับหน้าที่ของทีมงานลูกเจ้าพ่อเมืองแสน จากสระแก้วเมืองพนมไพร ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัยขึ้นสูงสูง ลงช้าช้า ตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานลูกเจ้าพ่อเมืองแสนจงโชคดี 3
ลูกเจ้าพ่อเมืองแสนครับ
2 1ไป
ไปลูกไป ไปลูกไปดันไปดันไป ดันไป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 
เสีย
ที่รี่เลย
เสวามันติดฐาน
ติดฐานนิดหน่อยนะครับ เขาเมฆลิบไปเรียบร้อย เขาเมฆไปเลยนะครับบ่เห็นนะครับที่รี่เลยนะครับสุดยอดการเดินทางนะครับเบื้องต้นดีมากๆหางดีครับออกมาแล้วนี่ครับผม
มันเป็น
ตรงๆครับ
สูงมันเลยออกไม่จังหน่อย
ตรงๆนะเบนซี่ตรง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 นะครับออกมาแล้วถึงหัวนี่ละนะครับ250คะแนนผ่านไปนะครับ โจโลโจโลใส่ละ นะเห็นแล้วนะครับซูมเจอแล้วนะครับ
ที่มันชัดๆก็นั่นเลยเก๋เอ้ยมันเป็นทั้งที่ทั้งเช็ดน้ำตา ทั้งที่ทั้งไห้
เป็นไฟอยู่ตรงๆมันก็เลยมันนะ
พี่น้องก็ต้องคิดหนังหลายนะครับ ดูดีดูดี
<laughs> เบาดีเบาดีแล้วนะครับ
นั่นหางเสีย
หางเสียบ
อ้าวบอกผิดกันบ่ ตายห้าแล้วเอาตายหางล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 ง300 บาท
300ผ่านไป อาเบรก <laughs> ถอยแล้วว่าเบรก ลีลาลีลาเอาหัว เอ้ยลีลาเหลือเกินนะครับผมใส่ไปหางถอยมาแล้วกับว่าเบรกเอาหางถอยอีก หางเสียบอีกเอาเสียบลงมาอีกอ่ะถอยเบรกเสียบแล้วเบรกเอาขวางได้โอ้โหลีลานะครับ
9 30
3ที่ผ่านไป โอ้เมฟแล้วนะครับใส่หางถอยนะครับ เป็นจังได
หลายนะ
จึก
ตายห้าแล้ว340
340คะแนนนะครับผม สร้าง10 30นะครับผ่านเสยขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ